ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสิบแปดนะครับผมทักษิณนะสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพนะครับผม ไปขบวนรถเที่ยวร่องนะฮะ สถานีต่อไปจอดสามเสนนะครับผมแล้วก็สถานีปลายทางกรุงเทพนะฮะ ขบวนนี้ก็จะมีตู้นอนชั้นหนึ่งด้วยนะครับทุกคน อ่าขณะนี้บ่ายโมงนะครับผมบ่ายโมงสี่สิบนะฮะ ที่สถานีชุมทางบางซื่อ ก็จัดกันยาวๆเลยนะฮะ อ่า ตัวนอนสุไหงโกลกนะฮะ ก็ตอนนี้เข้าประแจที่สะพานดำนะทุกคน เลี้ยวเข้าประแจที่สะพานดำนะฮะ เพื่อวิ่งในทางล่องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีขบวนรถสวนขึ้นมาอีกนะฮะ